สวัสดีครับผม Piglet นะครับพบกับเกมที่มีชื่อว่า Blue Archive ครับผมวันนี้ก็จะมีตู้ใหม่ตัวเป็นตู้ของวันปีใหม่เอง ซึ่งเป็นมีตัวละครอะไรบ้างก็คือฮารุปีใหม่กับมุสึกิปีใหม่ครับซึ่งเป็นตัวละครที่ผมอยากได้มากๆเพราะว่าผม main อยู่ประมาณผม waifu อยู่ประมาณ3คนมีฮินะฮารุและมุสึกิครับใช่แล้วครับผม main ส่วนใหญ่จะเป็น main 3คนนี้ครับเอ้ย waifu ต่างหากโอเค skill ก็มีประมาณตามนี้ครับฮารุนี่จะเป็นตัวสีเหลืองซึ่งตีด้วยเจาะกอดสีเหลืองส่วนพลังป้องกันก็จะเป็นเกราะพิเศษซึ่งเป็นเกราะสีฟ้าครับผม ซึ่งความสามารถค่อนข้างที่จะไม่ได้ถือกับโหดมากแต่ก็ค่อนข้างมีประโยชน์ในสำหรับทีมที่โคตรดี แต่มุสึกิเป็นตัวที่ละครที่โคตรจะดีเลย และเป็นตัวที่แบบติด tier S อะไรอย่างนี้นี่ซึ่งคุณก็สามารถไปดูได้เป็นการตีสายลึกลับก็คือไปตีสีฟ้าส่วนป้องกันก็จะเป็นป้องกันสีเหลืองนะครับผมโอเคงั้นเราจะมาสุ่มกันเราจะมาสุ่มที่ฮารุก่อนนะครับโอเคงั้นเริ่มกันเรามีอยู่ที่ประมาณ 80,000 เพชรโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลย โลแรกครับผม สีฟ้าไม่สีม่วงไม่มาโอเคข้ามครับ สีม่วงไม่มาโอเคข้ามจริงๆด้วย ผมไม่ได้สุ่มเกมนี้นานมากเลยเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าผมดวงดีขนาดไหนหรือดวงแย่ ก็เดี๋ยวลองดูประมาณ4โล4โลแรกก่อนละกันเนาะ สีม่วงไม่มาเลยเนาะ โอเคเนาะแย่จังเลยโอเค เดี๋ยวจะมีตู้ต่อไปเดี๋ยวตู้ต่อไปจะเป็นเซริก้าซึ่งผมเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยอยากได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็มันก็อยากกะว่าจะเก็บไว้นะแต่ว่าแต่ช่างมันเถอะคงไม่ได้เก็บหรอก เดี๋ยวต้องเป็นรอวากาโมะแทนวากาโมะนี่เป็นตัวตู้หลังจากเซริก้ามาเนาะ โอเค สูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วไปสูตรเดิมดีกว่า เปลี่ยนตัวหน้าโปรไฟล์มาเป็นตัวนี้เนาะโอเคตัวนี้ มาเปลี่ยนเป็นตู้นี้มั่งมามุสกิครับ นี่จะใช้สูตรนี้ได้จริงๆด้วย เนี่ยพอผมเปลี่ยนตู้ ผมเปลี่ยนหน้าไวฟุนี่เปลี่ยนหน้าไอ้นี่ได้เลยเนี่ย ไหนดูที่ได้ฟูกระไหนตัวละครอะไรเอ่ยโอ้โหตัวซ้ำเว้ย เฮ้ยเนี่ยยังไม่เคยมีนี่หว่าโอ้อ้าว เฮ้ย อย่างนั้นก็ได้ตัวอาโกะตัวที่ผมยังไม่มีเนาะ โอเคอย่างนั้นก็ได้ตัว3ดาวที่ผม คือจำเป็นต่อทีมมากอะทั้ง PVP เอ้ย ไม่ดิ ไปตีดันอะไรพวกเนี้ยมา ไปตีดันบอส raid บอสอะไรอย่างงี้นี่เป็นตัวที่ผมยังไม่มีเลยโอเค อันนี้ก็ได้อาโกะมาแล้วเนาะอย่างนั้นอาโกะก็หลุด raid มาเพราะว่าอาโกะครั้งก่อนผมไม่ได้สุ่มไง โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้ปาไป5โลแล้ว6โลไม่เอานะ ขอได้สักตัวยังดี มุสึกิ อะไรเอ่ย โอ้ นี่มาแล้ว3ดาว มุสึกิ มุสึกิ ปีใหม่ ผมอยากได้ อึ๊บ มาหลังๆเลยจ้า โอเค งั้นเรากดข้ามไปก่อนเลย ซูซูมิ ต่อไป3ดาว เฮ้ย ไอ้ยะ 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 ฟีฟ่า ใช่ ใช่ โอเค อย่างน้อยผมก็ได้มุสึกิปีใหม่มาแล้ว แต่ผมอาจจะดีใจไม่ได้มากนะ เพราะว่าข้างหน้ามีคนอยู่ แต่อย่างน้อยผมก็ได้ pick up มุสึกิปีใหม่มา โอเค อย่างน้อยผมก็ได้ปลดล็อกมาตัวหนึ่งแล้ว ต่อไปเป็นฮารุปีใหม่เนาะ โอเค งั้นเราจะมาเปลี่ยนหน้ารูปโปรไฟล์ตัวนี้กัน อันนี้จะเป็นสูตรของผมเลย ซึ่งถามว่าใช้ได้ 100% ไหม ก็ใช้ได้ 100% ครับ ไหนตัวนี้ไม่เอา เอาเป็นตัวที่ไม่ นี่แหละ โอเค โอเค มา โอเค ต่อไปฮารุนะครับ ฮารุ โอเค กดข้ามไปเลย ไม่มีตัวสีม่วง ไม่มีม่วง โอเค กดข้ามไปเลยจ้า โอเค ตามนี้เลย ข้ามจ้า โอเค ต่อไป แหม มุสึกิ มุสึกิธรรมดาก็มาแฮะ รู้สึกตอนนี้โคตรคันเลยเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแน่เลย <laughs> คือผมเพิ่งกลับมาจากการ ไปที่ ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกนะ เอาจริงๆแค่ไปช่วยญาติไปช่วยญาติยกของนู่นนี่นั่น แล้วผมคือกะว่าจะลงคลิปแล้ว สถานที่ผมอยู่อ่ะ มันไม่สามารถลงคลิปได้ มันก็เลยต้องทำใจ คือสำหรับใครที่อยากเจอผมอะนะ แล้วก็มันจะมีเกม Details หรือ Detail หรืออะไรสักอย่าง คือเกมใหม่ที่มันมาใหม่ๆ คือผมอยากเล่นมากเลยเนี่ย แล้วอยากมารีวิวมาก แต่คือผมไม่สามารถรีวิวได้อะเนาะ เฮ้ย มันไม่มาเลยเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนหน้าไอ้นี่เนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ได้ว่ะ ได้ตัวที่5แฮะ โอเค ไหนดูซิ อาซึนะครับ โคโทมะ โอเค ตัวที่3โมโมอิ โอเค ตัวที่4 ซูซูมิ โอเค ตัวที่5 ฮารุไหม ไม่ฮารุ ฮิบิกินี่หว่า ฮาบากิมีแล้ว ฮิบิกิ อิมิกิมีแล้ว เฮ้ย ให้ตายเถอะ โอเค ตอนนี้10โลแล้ว ฮารุก็ยังไม่มา ถ้าฮารุยังไม่มา งั้นเรามาเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ฮารุกัน ถ้าเราได้ฮารุได้ขึ้นมานี่มีฮาเลยนะ นี่ โอเค มาเปลี่ยนไปเป็นฮารุแล้ว 100โลก็ยังไม่มาแฮะ ร้อย 11โลแล้ว โอเค ไม่เอาช่องย้อยนะ แต่ถ้าเกิด ช่องย้อยขึ้นมาก็ ผมอาจจะต้องยอมเสี่ยงเพื่อแลกอะนะ ไอ้ก็คือต้องแลกจริงๆอะ แล้วถ้าเกิดมาออกโลที่ 20 นี่คือไฮนะ ไม่ม่วงไม่มาเลยเนี่ย ผมเสือคงต้องปัดฝุ่นที่นอนจริงๆแหละ โคตรคันเลยตอนนี้ โอเค ไม่มาเลยแฮะ เราที่12แล้วต่อไปก็13เหลืองยาวๆเลยจ้า โอ้โห โคตรเกลือเลยครับ อย่างน้อยก็ได้ตัวมุสึกิมาปีใหม่ เพราะมันจะได้แบบปลดล็อกได้สักที ผมมีประมาณ 80,000 ตอนนี้เหลือที่ประมาณ 62,000 น่าจะ 62,000 ประมาณนั้น เน้นๆเลยครับ เกลือเน้นๆเลย โอเค เราไปเปลี่ยน หน้าโปรไฟล์กัน ฮารุไม่มา ถ้าฮารุไม่มา เปลี่ยนมาเป็นมัสกิ เอ้ย มุสกิ นี่ มุสกิ มุสกิธรรมดา โอเค ไป let's go โอ้ย มาหน่อยกันเถอะ โอเค let's go โอ้โห ฟ้ารัวๆเลยจ้า โอ้โห เกมนี้ อ๋อ เลย5โล ขอ pick up หน่อย pick up pick up คืออะไรก็ pick up เหมือนกับว่า แบบหลุดอะเนาะ เร็วๆ อยากได้สักตัว สักตัวสองตัว โอเค นั่นไงไม่มาเลยทีเดียว มุสกิธรรมดา โอเค ขอบคุณครับ แต่ว่าผมได้แล้วครับ ผมอยากได้ฮารุ ฮารุ ฮารุ ฮารุยี เราเล่น ฮารุยี ฮารุ ฮารุ เอ้ย มาสักทีเถอะ 20 โล เอ้ย จะ 20 โลเนี่ย โอ้โห มาเหลืองต่อยเลย เอ้ย มาเหลืองเต็มเลย อีก3โล อีก3โล 20 แล้ว โอ้ ฮารุไม่ได้เลย เฮ้อ เดี๋ยวนะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ธรรมดา ลองเปลี่ยนธรรมดาหน่อยดีกว่า ไหนดูซิ โอเค มา เกลือเน้นๆเลยเนี่ย เปลี่ยนหน้ามาเป็นมุสกิ ชุดไม่เข้ากับไอ้นี่มากเลย เอามาเป็นซิสเตอร์ ชิสเตอร์ เรายังไม่มี โอเค ตัวนี้ นี่ นี่แหละ ซินินะ ใช่ปะ น่าจะชื่อซินินะ โอ้ อู้ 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 ไหนดูซิ ได้อะไร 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 อู้ อันที่4เลยเหรอ ไปดูดิว่าจะได้จริงไหม โอ้ย คัน โอเคมา ฮารุ ฮารุ คนละตัวเลยจ้า โลสุดท้าย โลสุดท้าย มันก็คงต้องจบแน่นอน โอเค ครับ ตามนั้นครับ ผมเกลือครับ โอเค อย่างนั้นก็ได้โมสกิมา ถ้าดีกว่าผมสุ่ม2ตู้อะ ถ้าผมสุ่ม2ตู้นี่คือผมจบเฮเลยนะ ล่มจมเลยนะ อย่างน้อยผมก็ได้2ตัวละครนะ โอเคมา เลือกฮารุ โอเค ฮารุได้แหละ เย้ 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 ไอเรียบร้อย สวย โอเค อย่างนี้ผมก็ได้ฮารุมาแล้ว เย้ ว้าว มี 1,000 กว่าเศษเลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ โอ้ ใช่ มี นี่คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ก็ได้ ผมก็ได้ฮารุมาอีก คือมันสุ่มเองอะแล้วมันฮารุมันมา แล้วผมยังไม่สุ่มตู้เลยเห็นปะนี่นี่นี่ครับ สุ่มตู้ อ้าวนี่พอผมกดปุ๊บนี่แต้มขึ้นเลย มุสกิไม่มานะ ก็เลยไม่สามารถนี่ได้ โอเค งั้นเราจะมาให้ของขวัญมันเลยเงียบ เอาผิดอัน ค่าโจมตีเพิ่มอีก โอเค ยัด เอาแค่10กว่าดีกว่าเนาะ เพราะไม่อยากยัดเกินไป เพราะมันจะกลายเป็น มันเป็นการยัดแทนมากกว่า โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ ก็แค่สุ่มไปสุ่มมาครับ สุ่มไปประมาณนั้นแหละ โอเค ไหนทุกคนลองทราบ โอ้ ผมหมดไปประมาณ 80,000 80,000 ลบ 50,000 56,000 ไปเท่าไหร่ ไปประมาณ 24,000 ใช่ ผมหมดไปประมาณ 24,000 ก็อย่างน้อยผมก็ได้มา2ตัวแล้วเนาะ ก็ตัวแรกได้จากการสุ่มตู้อีกตัวนึงก็ได้มาจากการแลก ใช่ครับ แลก 20 โลประมาณนั้น โอเค งั้นคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย